เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
โอ้เฮ้ยผมเอง Blippi และผมก็เต้นอยู่ครับ <laughs> แต่ข้างนอกเนี่ยร้อนมากเลย พักก่อนดีกว่านะครับ แต่เต้นอยู่จะพักได้ไงล่ะเนี่ย <laughs> โอ้โห เห็นนี่ไหม โอ้โห รถขายไอศกรีม ผมชอบกินไอศกรีมมาก ผมว่าเรามากินไอศกรีมกันดีกว่านะครับมาสิ ไงครับ
ไงคะ Blippi
สวัสดีชื่ออะไรครับ
ฉันจูเลียค่ะ
โอ
กินไอศครีม้ทำเองหน่อยไหม
โอ้แน่นอนผมชอบกินไอศกรีมมีรสอะไรบ้างครับเนี่ย
มีรสชาชาชาทำจากมะม่วงสับปะรดและเมล็ดเจียค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่ากินมากเลยมะม่วงสับปะรดและเมล็ดเจีย อร่อยมากเลย
ค่ะดีใจที่ชอบอยากเห็นวิธีทำไหมคะ
โอ้อยากสิครับต้องสนุกแน่ๆเลยไปกันเถอะ
โอเคไปกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวค่ะ
ว้าวดูห้องครัวสิสวยจังเลย
ขอบคุณก่อนอื่นใส่นี่ก่อนนะคะ
โอ้โหดูสินี่คือผ้ากันเปื้อน ใส่แล้วนะ ว้าวเอาล่ะตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่คือส่วนผสมที่เราใช้ในการทำไอศครีมค่ะ
โอ้โห มีผักกับผลไม้เยอะแยะเลย
ใช่แล้วค่ะไอศครีมของเราใช้แต่ของมีประโยชน์ค่ะเราใช้ผักคะน้าและอะโวคาโดแล้วก็
โอ้
ผักโขมกับเมล็ดเจียค่ะ
โอ้แล้วนี่ล่ะครับ
นั่นมะพร้าวค่ะ
ว้าวเจ๋งมากมะพร้าวว่าแต่จะทำไอศกรีมรสอะไรครับ
ฉันว่าจะทำรสป๊อปอายค่ะ
ป๊อปอายเย้ดีเลย
รู้ไหมทำไมเรียกป๊อปอายคะ
ไม่รู้สิครับทำไมล่ะ
เราใช้ปวยเล้งค่ะ
โอเค
นี่ค่ะถือปวยเล้งให้ทีฉันเตรียมไว้บ้างแล้วทำเพิ่มอีกนิดก็พอค่ะ
โอเคนี่ผักปวยเล้งแล้วนั่นอะไรครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อสตรอเบอรี่
เพิ่มหวานด้วยอินทผลัม
โอ้อินทผลัม <laughs> เอาละ
เอาล่ะ ไปทางโน้นกันค่ะ
โอ้ได้เลย
นี่เป็นส่วนที่ฉันเตรียมไว้แล้วนะคะ
โอ้ ดูสิครับโอ้โหน่ากินมากเลย
เอาล่ะ เอาละค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
โอเค ลาก่อนเจ้าปวยเล้ง
<laughs> เติมสตรอเบอรี่แบบนี้
โอ้
และอินทผลัม
น่ากิน
สิ่งที่แตกต่างจากครัวทั่วไปคือเราใช้อุปกรณ์ที่ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้จริงเหรอครับโอ้โหตื่นเต้นจังเลย
พร้อมไหมคะ
ว้าวดูสิครับอันใหญ่จังเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
นี่เป็นเครื่องปั่นแบบจุ่มค่ะ
ว้าว
วางลงไปแล้วเปิดเครื่องค่ะ
โอ้โห โอ้ ว้าว ว้าว โอ้โห ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไว้ปั่นให้เป็นของเหลวนี่เอง
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลยแล้วทำไงต่อครับ
เอาล่ะเอาลงไปเทแม่พิมพ์ค่ะ
โอเค
ขอหยิบเหยือกตวงก่อนนะ
อู้ ว้าวตอนนี้ทั้ง3อย่างปั่นเป็นเนื้อเดียวกันแล้วล่ะครับกลายเป็นเนื้อไอศกรีมที่น่ากินมาก
เอาล่ะ นี่ ต่อไปเราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ค่ะ
โอ้โห
เติมลงไปให้เต็มเลย
ต้องเขย่าด้วย
ใช่ค่ะ
ผมช่วยนะ
เอาเลยค่ะ
โอเค เทเติมลงไป ว้าว
มีบางแท่งใหญ่กว่าเพื่อนแน่ๆเลย
ดีเลยล่ะครับเติมอีกไหม
พอแล้วค่ะขั้นต่อไป เอาเศษออกก่อนนะ เราจะใส่เจ้าแท่งนี่ค่ะ
โอ้โหใช่เป็นไม้ไอศกรีมเคยกินไอศกรีมแล้วมีด้ามไม้ให้จับใช่ไหมนั่นแหละเราเพิ่งเสียบเข้าไปครับ
จะได้กินได้สะดวกนะคะ
โอเค
ต่อไปเราจะเอาไปแช่ในเครื่องทำไอศครีมนะคะ
ว้าวมันทำงานยังไงเหรอครับ
แบบนี้ค่ะ มันทำให้เย็นจัดกลายเป็นไอศครีมใน18 นาทีค่ะ
ว้าวตื่นเต้นนะเนี่ยผมชอบกินไอศกรีมมากนี่ดูสิ
เอาละ วางมันลงไป
ว้าวมันต้องเย็นมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะมันทำจากของเหลวสูตรพิเศษไว้แช่ไอศครีมค่ะ
โอ้โหดีจัง
ขอปิดเป็นความลับบ้างนะคะ
แหมไว้ทีหลังก็ได้แล้วไงต่อครับเนี่ย
คือปกติแล้วตอนฉันรอไอศครีมแข็งตัว ฉันจะเต้นรอค่ะ
โอเคมาเต้นกันวู
เอ้า
้ ว้าวได้ที่แล้วใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
ว้า ว ว้าว
เอาละ เขย่าให้ น้ำยาสะเด็ด
โอเค
ปล่อยให้แห้งค่ะ
เอาละ
เอาผ้ามาช่วยจับ
ครับ
จะได้ไม่ลื่นนะคะ ไม่งั้นได้เต้นสนุกแน่
ครับ
เอามาแช่ของเหลวตรงนี้ค่ะ
โอเคเพื่ออะไรครับ
จะได้หลุดออกมาง่ายๆแบบนี้หลุดไปหนึ่ง
ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
ดูน่ากินมากเลยตื่นเต้นจะแย่แล้วครับเนี่ย
ลองสักแท่งสิคะ
โอเคแท่งนี้แล้วกันนะ ว้าวฮ่า อร่อยอ่ะอร่อยมากๆเลย อืมอร่อย
นึกได้พอดีอ่ะฉันต้องออกไปขายไอศครีมแล้วค่ะ
<laughs> ฮะโอเคแล้ว
คุณดูครัวต่อให้ทีอยากทำรสอะไรก็เชิญค่ะ
ฮะทำรสชาติตามใจอุ้ยน่าสนุกนะ
แล้วเจอกันนะบลิปปี้
ขอบคุณที่แนะนำนะครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ได้ยินไหม เราจะได้ทำไอศกรีมรสบลิปปี้กัน <laughs> มาทำกันเลย ว้าว ได้ยินไหม เอาละพวกเราได้ทำไอศกรีมรสอะไรก็ได้ ตื่นเต้นมากเลย เอาละดูซิเรามีอะไรบ้าง เอาละรู้แล้วนะว่าผลไม้นี่คืออะไร ใช่แล้วแอปเปิลไงล่ะ โอเค ส่วนนี่ก็คือองุ่นครับ น่ากิน อู้แล้วนี่ล่ะ ดูสิครับ ใช่ นี่คือเลมอน เลมอนมีสีเหลืองครับ ว้าว แล้วเรายังมีผักสีเขียวๆ ว้าว ผักปวยเล้ง ว้าว ว้าว สวัสดี <laughs> ฮ่าฮ่าเหมือนผมคนเลย โอ้โอ้โอ้นี่ผักคะน้า ผักคะน้าอร่อยมาก <laughs> แก้วนี่ใส่อะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> ตลกดีจัง เอาละใส่กลับคืนไปก่อน แล้วมาดูกันว่าเรามีผักผลไม้อะไรอีกบ้างนะครับ อย่างลูกนี้ฮึบโอ้โหหนักมากเลยว้าว ฮึบ เย้ นี่คือแตงโมนั่นเอง เป็นแตงโมที่ใหญ่มากเลยล่ะครับ อร่อยด้วย รู้ไหมว่าข้างในแตงโมมีสีอะไร ใช่แล้ว สีแดงไง เปลือกข้างนอกมีสีเขียว โอ้โอเค มีอย่างอื่นอีก นี่คือกล้วย แล้วก็ สับปะรด น่ากิน โอเค เอาละเห็นถังใบใหญ่นี่แล้วใช่ไหมล่ะครับ เราต้องเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไป อย่าลืมใส่สตรอเบอรี่ล่ะ ใส่ก่อนเลยแล้วกัน เอาละนะ ว้าวฮ่าต่อไปผักคะน้า อุ๊ย ฮะ ใส่ลงไปเลยว้าว นึกว่าจะไม่ลงซะแล้ว โอ้แอปเปิลจะใส่ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเราหั่นมันหน่อยจะดีกว่า เคยกินแอปเปิลที่หั่นแล้วไหมล่ะครับ อร่อยมากเลยนะ เอาละนี่คือเครื่องหั่นแอปเปิลสีแดง เอามาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วกดลงไป ว้าว ดูสิครับ ใช้ง่ายมากเลยอ่ะ หั่นแอปเปิลเสร็จแล้วก็ ดึงออกมา แล้วเอามาใส่ ในถังใบใหญ่ ว้าวแล้วเก็บแกนเอาไว้อุ๊ย <laughs> เก็บแกนซึ่งอยู่ตรงกลางเอาไว้เพราะข้างในมีแต่เม็ดครับ โอ้ พูดถึงเม็ด แตงโมก็มีเม็ดนะ <laughs> โอเค มาผ่าแตงโมกันว้าว ฮะต้องใช้มีดอย่างระวังเพราะผมโตแล้วนะครับพร้อมนะ โอเค เรา ผ่ามันแบ่งครึ่ง แบบนี้ครับ หมุนมาอีกด้าน ว้าว ดูสิครับน่ากินมากเลยไอศกรีมต้องออกมาอร่อยแน่ๆเลยโอเค อ๋อ นึกอะไรออกแล้ว <laughs> ใส่ลงไปเลย <laughs> เอาล่ะใส่กล้วยลงไป ปอกกล้วยก่อนแบบนี้นะครับลาก่อนนะเจ้ากล้วยวู้ฮู้ <laughs> แล้วใส่กล้วยอีกลูกหนึ่งน่ากิน ใส่ไปเลย <laughs> น่ากินนะดูสิครับดูน่ากินใช่ไหมล่ะครับมันดูน่ากินไหมล่ะฮะ <laughs> ว้าวจำได้ไหมครับผลไม้นี้เรียกว่าอะไร ใช่แล้วมะพร้าวไงเอาละเฉาะยากนิดนึงแต่ นั่นไม่ใช่ปัญหาเรามีที่เฉาะมะพร้าว ว้าวสำเร็จดูสิครับโอ้โห ว้าวดูน้ำมะพร้าวสิอยากดื่มซะตรงนี้เลยโอ้ ก็ได้เราเทลงถังเลยแล้วกัน ไอศกรีมว้าวโอ้น่ากินเอาละ เอาที่ขูดมะพร้าวมาขูดข้างในเอาเนื้อมะพร้าว ใช่ตรง นี้ โอ้ น่ากิน เอาละ เรียบร้อย ได้แล้วเอามาใส่ในนี้ น่ากินเอาละต่อไปผักปวยเล้งใส่ไปวู้ฮู้ แล้วก็ใส่องุ่นครับนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ผล เอาล่ะจำนี่ได้ไหมครั้งที่แล้วก็ใช้อินทผลัมไงครับ ใส่ไปเลย ว้าว เอาล่ะอย่าลืมใส่เลมอนด้วยนะ ที่นี่มีผักผลไม้หลายอย่างเลยเห็นไหมครับ เอาล่ะนะ ว้าว เอาละเอามา บีบใส่ลงไปว้าว <laughs> เคยชิมเลมอนกันหรือเปล่า ไหนลองหน่อยสิ ว้าวว้าวเปรี้ยวปี๊ดเลยเอาละเช็ดมือก่อนและที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ มีสับปะรดด้วย เราปอกสับปะรด แบบนี้ครับ เห็นเนื้อสีเหลืองไหมดูน่ากินมาก ต่อไปก็เอาเครื่องคว้านสับปะรด วางไว้ข้างบน จากนั้น ค่อยๆหมุน ว้าว คอยดูนะครับ เสร็จแล้วดึงออกมา ว้าวดูสิครับ เสร็จแล้วก็เอาออก ใส่ลงไป เพิ่มรสชาติความหวานให้ไอศกรีมแสนอร่อย เอาละ น่าจะพอแล้วล่ะนะครับ โอ้โหหนักมากเลยมาทางนี้กันจำได้ไหมขั้นตอนต่อไปทำอะไรใช่เธอบอกให้วางถังลง ตรงนี้แล้วเอาเครื่องปั่นอันใหญ่ ว้าว ว้าวโอ้ปั่นเข้าด้วยกันปั่นแล้วนะ ว้าวเอาล่ะปั่นเสร็จแล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะต้องใช้เครื่องมือวิเศษนี่คือตะกร้อตีไข่ใหญ่ยักษ์วู้ฮู้คอยดูนะ โอ้ผสมสีลงไปนี่เอง <laughs> โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อนครับจากนั้นยกถังขึ้นมาแล้วใช้เหยือกจำเหยือกนี่ได้ไหมเราต้องตักขึ้นมา โอ้ โหตื่นเต้นจังเลยเทลงไป เอาละตักเพิ่มอีกหน่อย โอเค ได้แล้ว โอเค ว้าว เอาละน่าจะพอแล้วละลองเขย่าดูสิ โอเค ได้แล้วต้องอร่อยแน่นอนเลย หยิบด้ามขึ้นมาครับ ว้าว มีไม้ไอศกรีมเยอะเลย <laughs> ใส่ลงไปแบบนี้ โอ้พอดีเลย เอาละต่อไปยกไปวางไว้ในเครื่องทำความเย็น <laughs> เอาละนะ ใส่ลงไป ว้าวสำเร็จแล้ว เอาล่ะตอนนี้จำก่อนหน้านี้ได้ไหม มันต้องรอเวลา งั้นเรามาเต้นรอกันเถอะครับ
ใช่เสียงกริ่งไหม
ใช่แน่นอน ไอศครีมคงเสร็จแล้วครับวู้ฮู้
ไปดูกันเถอะ เอาล่ะ
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย
<laughs>
โอเคให้สะเด็ดน้ำก่อน
โอเค เอาล่ะนะฉันอยากเห็นจังว่าใส่อะไรบ้างเนี่ย
อยากเหมือนกัน <laughs> ว้าว
โอ้
โอ้โห
หลุดออกแล้ว
โอ้ ว้าว
ว้า ว
โอ้ดูซะก่อน
<laughs>
ว้าวสองสีโปรดของผมเลยใช่
โอเค
ดูสิ
เอาเลยค่ะ
สีฟ้ากับสีส้มครับ ชิมเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ Blippi เอางี้คุณเอาออกไปขายดูสิคะ
โอ้เยี่ยมเลย เอาละไปลองขายไอศครีมกันดูดีกว่า <laughs> ไอศกรีมครับ ไอศกรีม ใครอยากกินไอศกรีมบ้าง <laughs> ผมชอบกินไอศกรีมครับ สนุกมากเลย ได้เรียนวิธีทำไอศกรีมไปกับคุณ ที่ Mom and Pop Shop Costa Mesa แคลิฟอร์เนีย เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ พร้อมไหม BLIPPI Blippi เก่งมาก เอาละไว้เจอกันนะ
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ